ได้เลยค่ะ
ขอแสนใจเดี๋ยวให้ยูยูใส่ชุดคู่มาเลย ขอแสนใจเดี๋ยวให้น้องยูจินใส่ชุดคู่มาเทไล่บายบายกันลุยนั่งตรงนี้จัน นั่งบนพื้นค่ะ อยู่กระบี่ค่ะ เพิ่งมาจากพังงาเมื่อกี้ กดใจรัวๆแสนใจหน่อย ขอแสนใจได้เปล่า เดี๋ยวให้น้องยูจินใส่ชุดคู่มา FC ยูจิน ขอพลัง FC ยูจินนับ1ถึง50แสนใจต้องมา1 2 3 4ถ้าสมมติว่าได้เดี๋ยวจัดส้มเจนแบบลดราคาแบบ โหดโหดได้เลย5 6 7 8 9ติดกระดุม10 11 12 13 14 15ติดกระดุมผิด16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29พี่เจนจัดโปรหน่อยชอบชอบ ซัวส้มเจนเอาแชมพูลิลลี่แล้วก็เอาวิตามินมาหน่อย จัดให้วันนี้อารมณ์ดีเอ้ย20 21 22แสนจับได้แล้วแสนใจเฉยเลยอ่ะทำไมแสนใจแล้ววะ ไฟยังไม่ต้องก็ได้น้องเพชรเดี๋ยวไฟเอารอบค่ำ อันนี้เอากล้องแบบว่าชิลๆธรรมดาธรรมดานะคะแสนใจแล้ว ส้มเจน นี่แชมพูลิลลี่แกดีมากเลยนี่ วันนี้สระกับแชมพูลิลลี่นี่ยังไม่ได้แบบว่าหนีบเลยอ่ะคือมันทิ้งตัวแบบนี้เลย คือผมทิ้งตัวแบบนี้เลยลดมาก ลดมากอยากเห็นยูจินยูจินกำลังแต่งชุดคู่อยู่ค่ะเดี๋ยวใส่ชุดคู่มาไลฟ์กับพี่ๆนะ